โอ้ เล่นว่าวเล่นว่าวเล่นว่าวอ่า อืม อ่าคือป่ะลมช่วยดีเด้อ แต่ว่าลมช่วยดี เออ เอาผูกลัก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  ของเล่นเพื่อ <laughs> เดี๋ยวผูกลักผูกลักผูกลัก เออ เดี๋ยวผูกลักหาที่กลางเต็นท์หาที่กลางเต็นท์ <laughs> เออ หาที่กลางเต็นท์หาที่กลางเต็นท์ เล่นว่าวริมอ่าง โอ้ ชิวๆเลยชิวๆเลย อ่ะ อ่ะ โอ้ สุดชิวสุดชิวสุดชิว อ่ะ <laughs> ลมโชยลมโชย อ่าลมโชยลมโชยลมโชย อ่าลมโชยลมโชย อ่ะ ลมโชยลมโชยลมโชย อ้าว ไป เอ๊ะ อ่ะ เรื่อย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  เอ๊ะ เล่นว่าวริมอ่างเล่นว่าวริมอ่าง อืม เอ็ดหวาน ปู่มาเล่นว่าวริมอ่างบางพระแล้วลมเชยเชยลมเชยเชย อ่า ลมเชยเชยลมเชยเชย อืม โอ้เลย อ่า โอ้ลมเชยลมเชยลมเชย อ่า บรรยากาศดีขนาดเลย ริมอ่างบางพระ นะ อ่า บรรยากาศแบบดี สุดๆเลยถ้าได้กลับบ้านช่วงปีใหม่ของสิดี เล่นเรา แล่นว่าวเล่นกับลูกกับหลาน อ่ะ เออ ลมโชยๆนะ เอาประมาณว่าไม่ให้มัน ตกไปถึงถนนนะถ้ามันตกนะ เอาประมาณว่า ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้บรรยากาศบรรยากาศ รับลมชมบรรยากาศ ริมอ่างบางพระ ริมอ่างบางพระ ลมโชยๆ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  อ่ะ สุดฟินสุดฟิน ฮัลโหล อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ อืม อ่ะ ลมโชยๆลมโชยๆเล่นว่าเล่นว่าเออ เออ โอ้ลมเชยลมเชยดีขนาดเลย อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ลมพัดเชย อ่ะพักเอาไว้ เอาละ ไว้ขับหลักเลย มา โอ้สุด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 